ปลูกผักไว้กินเองไม่ว่าเราจะปลูกแบบไหนเราก็มีผักไว้กินตลอดปีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้เราจะพามาชมแปลงผักที่เราปลูกไว้กินค่ะ เราจะปลูกไว้สองแบบค่ะ มารับชมได้เลยค่ะ แปลงที่หนึ่งเราจะปลูกแบบเปิดค่ะ ให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ค่ะ ส่วนแปลงที่สองเราจะปลูกโดยการใช้ท่อ พี วี ซี และสแลนตะข่ายเขียวค่ะนำมาคลุมค่ะ วิธีการปลูกแบบที่สองค่ะ โดยการใช้ท่อ พี วี ซี และตะข่ายเขียวค่ะ จะมาช่วยไล่แมลงค่ะ ผักคะน้าที่เราได้ปลูกไว้ในซุ้มค่ะ โดยการใช้ท่อ พี วี ซี และตะข่ายเขียวค่ะ นำมาคลุมค่ะ จะช่วยไล่แมลงค่ะ แมลงตัวเล็กๆ เช่นหมัดค่ะ ผักคะน้าของเราจะไม่มีหมัดมารบกวนเลยค่ะ ส่วนซุ้มนี้ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งค่ะที่เราปลูกไว้ค่ะ โดยการใช้ท่อ พี วี ซี ค่ะ และใช้สแลนค่ะ เพิงนี้เราจะนำต้นไม้ค่ะ และต้นมะนาวค่ะที่เราได้ชำค่ะ นำมาไว้ในนี้ค่ะ ก่อนที่รากเดินและเราค่อยนำไปปลูกค่ะ เรานำมาพักไว้ประมาณสองอาทิตย์ เราค่อยไปปลูกค่ะ หลังจากที่เราชำเขาไว้ค่ะ ส่วนการทำซุ้ม อายุการใช้งานของเราอยู่นานเลยค่ะ อยู่ได้หลายปีค่ะ เพราะท่อ พี วี ซี เป็นวัสดุที่ทนมากค่ะ เขาจะมีอายุการใช้งานถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ผักคะน้าค่ะที่เราปลูกในซุ้มค่ะ ไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ ถ้าปลูกข้างนอกตัวหมัดเยอะมากๆค่ะ เราจึงนำท่อ พี วี ซี ค่ะ และตาข่ายค่ะนำมาคลุมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในผักคะน้าจะงามขนาดไหนคะ ผักคะน้าค่ะที่อยู่ในซุ้มของเราค่ะ ต้นของเขาอายุประมาณสามอาทิตย์ค่ะ ต้นก็ประมาณแค่นี้ค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ค่ะ ผักคะน้าที่เราปลูกไว้ในซุ้มก็จะรับประทานได้ค่ะ การปลูกในซุ้มและใช้ท่อ พี วี ซี ค่ะ เราจะเห็นว่าจะไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ และเขายังมีลำต้นที่อ่อนชวนน่ากินมากๆค่ะ เราปลูกแบบนี้ไม่มีแมลงมารบกวน เมื่อไม่มีแมลงมารบกวน เราไม่ต้องใช้สมุนไพรไล่แมลงเลยค่ะ แม้กระทั่งยาเคมีเราก็จะไม่ใช้ค่ะ เพราะเขาไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ ฮอร์โมนเราก็ไม่ต้องใช้ค่ะ เพราะเขามีความอ่อนอยู่แล้วค่ะ ค่ะ การปลูกผักสองแบบค่ะ ปลูกแบบเปิดค่ะ ให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ค่ะ ผักบุ้งที่เราปลูกไว้ค่ะ เราเด็ดยอดเขาไปกินค่ะ ถ้าปลูกแบบนี้เราก็จะปลูกและกินได้นานถึง สาม เดือนหรือ หก เดือนเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผักคะน้าที่ปลูกในซุ้มก็จะมีต้นที่งามค่ะ และยังมีต้นที่อ่อน แถมแมลงยังไม่มารบกวนด้วยค่ะ ค่ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปลูกผักไว้รับประทานเองค่ะ ปลูกให้อร่อย กินให้อร่อย และยังปลอดภัยปลอดสารเคมีด้วยค่ะ